วัสดีครับเพื่อนๆผู้ชื่นชอบในการใส่มองซิ่งสามหน้าทั่วประเทศนะครับ วันนี้มารีวิว หลังบ้านนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ชมสินค้าที่เพิ่งทำเสร็จนะครับ เพิ่งสานขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยครับ มองซิ่งสามหน้าสูตรราศีนะครับนี่เลยครับ สูขาสวยๆอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น เก้าเซนนะครับ อยู่ข้างนอก สี่ห้า อยู่ข้างในรุ่นนี้เป็น เก้าสิบทับสี่ห้านะครับผมนี่เลยครับ มองสวยๆสูตรราศีสูขาสวยๆเหมือนเดิมครับ นี่เลยครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆผู้ชื่นชอบในการใส่มองทั่วประเทศเลยนะครับ ผมนี่เลยครับ ซูงามๆนะครับ เนื้อตะข่ายจากโรงงานตีมาหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับ ซูเสร็จก็จะเหลืออยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรย้ำนะครับ นี่เลยครับ เก้าเซนทับสี่ห้านะครับ ลึกห้าสิบตานะครับ นี่เลยครับ สนใจก็ inbox สอบถามมาได้เลยนะครับผมเนื้อตะข่ายสวยๆนะครับ เนื้อใยบัวนะครับ เนื้อใยบัวสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ รีวิวก่อนส่งนะครับผม นี่เลย ตะข่ายสวยๆใยบัว มองซิ่งสามหน้าสูตรราศีนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ฝากติดตามและฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้มองซิ่งสามหน้าสูตรราศีด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ สูขาเนียนๆครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องติดขานะครับ นี่เลยครับ กางง่ายไหลลื่นแน่นอนนะครับผม เฟซเฟซก็ เฟซก็มองซิ่งสามหน้าสุรินทร์ครับเฟซนะครับ เฟซชื่อมองซิ่งสามหน้าสุรินทร์วันนี้รีวิวเล่นๆนะครับ เผื่อลูกค้าสนใจนะครับ สนใจก็ inbox สอบถามมาได้เลยนะครับผมนั่นเลย เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง สอง นี่เลยครับ มองซิ่งสามหน้าสูตรราศีการง่ายไหลลื่นแน่นอนนี่ครับผม ทำเสร็จแล้วครับ วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ